Welcome to Mobile Legends!
โอเค เอาเอาเอาจะไปเลนไหน
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
เอ อ ข้าจาส่วนมากเขาจะไปเลนเลนเงินนะ
Smash them!
เออ
All troops deployed!
ถ้าจะไปเลนเงินเว้ย เพราะว่ามันต้องสู้กับนักยิงไง ฝั่งเราไม่มีแท้งครับ <laughs> จริงๆคาจาเป็นแท้งได้ โอเคคาจาเป็นเลนกลางครับ เราต้องเจอกับเดียรอด เดียรอดอ่าเจอเดียรอด เดียรอดเนี่ยต้นเกมโหดมากเลย เป็นฮีโร่ที่โหด แล้วก็มันเจาะเกราะดูดิ มัน up skill สองก่อน สังเกตบนหัวลาปู-ลาปูนะ เวลาโดน skill สองของ เดียรอดอ่ะโอเคสวย
The god of the sea will protect us from all odds.
ดูดิ เจาะเกราะอ่ะ เจ็บใช่ไหม
Initiate retreat!
ตายไหม อ้าวอ้าวอ้าวเรียบร้อย <laughs> เฟนีครับเฟนี ตายในป้อมเหมือนโดนน่าจะโดน damage ป้อม คาจาก็จับเฟนีได้ครับ ของเราเป็น แท้งนั่นแท้งเป็นแท้งเป็น
Prepare for our blades of vengeance!
เองเจล่า แท้งเองเจล่า โอเค อ่าเอาปูอยู่ โอเค เดียรอดเจ็บมากเลยนะเดียรอดโอ้ดูดิดูดิ slow ด้วยโอ้ยอะไร ตัว
The god of the sea will protect us from all odds!
ถอยถอยถอย แมว หลบโอเค skill สองมันเจาะเกราะด้วย กลับบ้านเลยดีกว่า
We will show them what we are made of! Forge onward!
โอเค มาเขาไม่รู้เนาะด้วยโอ้ลูนอตลูนอก <laughs> ตัวตัว ตัวเจาะเกราะนักเวทเจาะเกราะ ลูนกเนี่ย damage แรง โอ้เขาเวลสี่นะ มาเดี๋ยวเราระยะไกลนะ ตอดเลือดเข้าไปสวยครับ อ้าวตายครับ อ้าวตายเองจ้ะล่ะ เป็นนี้ก็ตาย อืม ไม่โดนว่ะ สวย มาดิ มา มา อะไร อะไร
Prepare for our blades of vengeance!
เอามีประเด็น ไปดีกว่า เคลียร์เลนครับเดี๋ยวนั่นน่ะไม่ได้เวล ถ้าไม่เคลียร์เลนก็ไม่ได้เวล
Fight for our freedom.
อืมมันติดแม่งโอ้โหโอ้ยได้นะ ได้นะ มาดิ มาดิโอ้สวยครับ สวย เอาตายคู่
An enemy has been slain.
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวลูน็อกหาย ลูน็อกหาย ว่าแล้วมันต้อง มา
Forests and mountains will be our best reinforcements.
ไปละ พยายามดูแผนที่เล็กตลอดนะสำคัญมากเลยที่เล็ก ลูน็อกหาย อ้าวเห็นไหมลูน็อกมาอยู่ตรงนี้อ่ะ ดีนะที่ที่ผมไม่ออกไปเมื่อกี้โอ้ยหลายตัวหลายตัว
Defend this land!
อืมครับ
Defend our dignity!
ตันเลยอืมมาดิมาดิ มาดิ อะไรอะไรของอะไรโอ้โหเจ็บมาดิ มามาอย่างใช่ไหม มาดิปาดอะมาดิ มามา
Forests and mountains will be our best reinforcements.
ใจเย็น ครับใจเย็น หายใจหายใจทุน สวยหลบได้ มามา มา สวยครับโดนป้อมยิง
An enemy.
โอ้สวยสวยสวย แต่ว่าเอาวะ มาดิ มาดิ มาดิเอ้ยสาม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยค่าสี่ งงดิงงดิ เอาว่าเอาว่า มีเอเจล่าสิงด้วยเมื่อกี้มันมันเพิ่มเกราะ เลือดน้อยแต่ว่าเองเจล่ามันสิงไง
We will show them what we are made of!
มันก็เลยเพิ่มเกราะ
Forge onward!
โอเค อยู่ๆก็ได้ค่าสี่ แต่ว่ามันก็นานเหมือนกันนะเมื่อกี้ผมฆ่าเฟนีตาย ฆ่าเฟนีตายแล้วก็นานเหมือนกันนะกว่าจะฆ่าลูน็อกกับ โลลิต้าได้นะเออ แต่ได้สี่ไม่เป็นไร <laughs> โอเค ไม่ต้องกลับบ้านนะเพราะว่าเราเอาดูดเลือดมาใช้อันติตีมินเนี่ยนตีคลิป เลือดก็เต็มครับ นี่แนะนำเลยถ้ามีดูดเลือดไม่ต้องไม่จำเป็นต้องกลับบ้านนะครับหาคลิปป่าหา มินเนี่ยนครับ มันดูดเลือดแรง แต่ว่าเดียวรอดมันเจ็บมากเลยมันเจาะเกราะด้วย damage แรงครับถ้าหนึ่งหนึ่งกับเดียวรอดแพ้เราแพ้แน่ ดูดิโอ้โห slow ด้วยเจ็บด้วยเจาะเกราะด้วยดูดิ หายไปครึ่งหลอด ไม่ไหวเจอเดียวรอด ถ้ามีเอเจล่าสิงจะดีมากเลย ไปแล้วครับลานเซลอต ไม่มีใครรู้
Forests and mountains will be our best reinforcements.
โอ้โหต้องหนีเอาตลอด สู้ไม่ได้ครับหมา มา มา
We will fight for our freedom.
มันก็ กลัวเราเหมือนกัน โอเค เอามันยังยังโอเคถอยดีกว่าไม่เอา หนึ่งหนึ่งไม่ไหวครับถ้าไม่มี ulti เนี่ย สู้เดรอดไม่ได้ครับ
We will show them what we are made of!
เดรอด มัน damage แรงมากเลย
Forge onward!
บอกตรงๆเออมันเป็นฮีโร่ที่ damage แรงแต่ว่าไม่มีใครจับอ่ะนักแข่งเขาไม่จับไม่รู้ ทำไมอ๋อมีไฟ
Forests and mountains will be our best
นีมาที่หาย ไปละไปละ ตันเลย
Your team destroyed a
โอ้ตาย ทำไมไม่ flick
Prepare for our blades of vengeance!
มีประเด็นแล้ว รอด้วยรอด้วย ชิ้นต่อไปผมเป็น เป็นดาบเขียวนะผมผมเอาเป็นดาบเขียว สองชิ้นก็พอครับ ขวานแล้วก็ดาบเขียว ตีป้อมครับ สวยได้ป้อมครับอ่ามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเจอเจอ ไปเลยครับลานเซลอต ช่วยเพื่อนดีกว่า flicker ครับนี่เป็นไงเป็นไง double kill เฮ้ย นานๆครั้ง นานๆครั้งจะทำได้ kill หนึ่ง flicker กลับไปเคเลนต่อครับ เราอยู่เลนบน easy เลยวะ โอเค อย่าลืมเคลียร์เลนของเราเราอยู่เลนบนก็ต้อง ไปเคลียร์เลนนะ
Defend this land! Defend our dignity!
ดูดิดูดเลือดดูดิไม่ต้องกลับบ้านนะ นี่ดูดเลือดก็ หา minion แถว หาที่ป่า
You destroyed
เปิด ulti ใส่หรือใช้ skill หนึ่งก็ได้มันดูดเลือดแรง
An ally has been slain.
มีประเด็นอยู่แล้ว ตัวหลังครับเฮ้ยเบเนต้า ตัวหลังครับตัวหลัง
We will show them what we are made of!
ตัวนี้ดีกว่า
Forge onward!
มาดิ หายหายหายหมด อะไรวะ
Forests and mountains will be our reinforcements.
อยู่ๆก็ หายหมดเอ้ย โอ้โหฮาจาไปคนเดียวอ่ะ
Initiate retreat.
The god of the sea will protect us from all odds!
โอเค รอดับเขียว เหมือนจะมีประเด็นเลนเลนกลาง
Forests and mountains will be our best reinforcements!
เคลียร์เลนดีกว่า โอ้ตาย โอ้โหห้าตัวอยู่เลนกลาง ฝั่งเขาห้าตัวเลนกลางโอ้โหเรียบร้อยครับ มันติแม่งเลยมันติแม่งเลยตามเลยดิ โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยตาเลยตา เฮ้ยตา
Your team destroyed a turret.
เบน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  เอาเบนมองไม่เห็นอ่ะ โอ้ทำไมมันวิ่งไวจัง
The god of the sea will protect us from all odds!
เอาไปเอาไป หนีไปไหน มันต้องหลบมาแน่เลยว่าแล้ว เอาเบนตาย มาดิ อืม มาดิ ตอนนี้ดิโอ้โหหลุดได้ มาดิโอ้โหอ๋อหายตัวเอาสวย นี่เป็นไงไง มาดิ โอ้โหดู damage ลูน็อก เจ็บมากเลยโดนลูน็อกอ่ะ โอเค
We will fight for our freedom.
เอาแฟนเอาบัฟไปแล้ว ใจเย็นใจเย็น เอาปลด ปลดโล่ทำไม มาดิมาดิมาดิ ไปแล้วครับเบน
Sea will protect us from all odds.
พยายามเข้าด้านหลังอะ หมาที่ตัวเลือดน้อยโอ้ไอตัวสวยเอา เอาไม่ได้ assist ด้วย
Your team destroyed a turret.
พี่ป้อมครับ มาดิมาดิ
We will show them what we are
มาดิมาดิ
Forge onward!
โอเค โอ้ปิงแดง
The god of the sea will protect us from all odds.
ดันเลนดีกว่า มาตรงข้ามหาย ตีตรงนี้
For our blades of vengeance.
โอเคเราได้ มีประเด็นอีกแล้วเลนกลาง สวย เรียบร้อยครับเนี่ยคาจา มาดิน้องเออฟิกเกอร์มา สตันเลยตายโอ้ไม่โดนว่ะ สวย ตายนะตายนะ ไปหมดแล้วไปแล้ว กูตีป้อมครับตีป้อมอย่างเดียว
Show them what we are made
มันมีเน้นหมดได้ได้มีเน้นหมด
Our turret has been destroyed.
มาดิมาดิ โอเค สวย เฮ้ยยันตีมา ใจเย็นอันนี้ นี่เรียบร้อยครับ ไอ้นี่โดนจับ สตันเลยสวย
Our turret is under attack. Your team destroyed a turret.
ไอ้นี่เจอคาจาที่ไปไม่เป็นเลยนะ ถ้าคาจามีอันติ ตีป้อมดีกว่าหาชนะกับตีป้อมครับไม่ต้องสนใจครับ <laughs> เรียบร้อย ลาปูครับอีกตัวหนึ่งที่ล้วงได้ครับล้วงได้เข้าได้ออกได้